สวัสดีค่ะดิฉันนะคะศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิรินุชชมโทนะคะเป็นหัวหน้าสาขาวิชาโภชนาการภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ก็จะขอมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนมแม่กับการเกิดโรคภูมิแพ้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านมแม่เนี่ยเป็นแหล่งอาหารซึ่งมีสารอาหารต่างๆที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทารกนะคะมีปริมาณและมีสัดส่วนของสารอาหารที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยของทารกแม้ว่าปริมาณโปรตีนจะต่ำนะคะเมื่อเทียบกับนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆแต่ทั้งนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่มันเหมาะสมที่สุดละสำหรับลูกมนุษย์นะคะทำให้สารอาหารมีความเหมาะสมมีความเหมาะสมในด้านอื่นๆเช่นเพิ่มความทนทานต่อการแพ้อาหารกระตุ้นการเจริญเติบโตของระบบทางเดินอาหารแล้วก็สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ในปัจจุบันนะคะทารกที่กินนมแม่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะการแพ้โปรตีนจากอาหารบ่อยขึ้นนะคะทั้งในรูปแบบของ urticaria คือผื่นลมพิษ atopic dermatitis คือผื่นแพ้ผิวหนังหรือ proctocolitis คืออุจจาระมีมูกเลือดทำให้ปัจจุบันหญิงให้นมบุตรเนี่ยงดอาหารที่สงสัยว่าจะผ่านมาทางน้ำนมแม่และก่อให้เกิดการแพ้แบบต่างๆบ่อยครั้งขึ้นนะคะทั้งที่งดจากคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็งดเองโดยระยะเวลาแล้วก็ความเข้มงวดในการงดอาหารของแม่แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามอาการแล้วก็ตามการตอบสนองของการรักษาในทารกรวมทั้งตามทัศนคติของตัวคุณแม่แล้วก็ตัวบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นผู้ให้คำแนะนำนะคะทั้งนี้มันก็จะส่งผลให้แม่เนี่ยเกิดความเครียดซึ่งอาจจะมีผลต่อการผลิตน้ำนมแล้วก็ส่งผลต่อความสำเร็จของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้กลไกของการเกิดโรคแพ้นี้นะคะยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดแต่ว่าบางสมมติฐานเนี่ยเชื่อว่าอาจเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมและเชื้อจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารดังนั้นการที่ในนมแม่มีพรีไบโอติกส์คือเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยนะคะก็คือที่เราเรียกกันว่า Human Milk Oligosaccharide เนี่ยแล้วก็มี Bioactive Factor คือมีสารชีวภาพต่างๆซึ่งช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของเยื่อบุทางเดินอาหารช่วยส่งเสริม Mucosal Immunity คือส่งเสริมภูมิคุ้มกันในทางเดินอาหารเนี่ยก็เลยทำให้จริงๆแล้วนมแม่เนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดเลยนะคะของการป้องกันภาวะแพ้อาหารถึงแม้ว่าทารกที่กินนมแม่เนี่ยจะอย่างไรก็ตามก็จะได้รับโปรตีนจากอาหารอื่นๆที่แม่กินเช่นโปรตีนนมวัวโปรตีนจากไข่โปรตีนถั่วเหลืองหรือว่าโปรตีนจากแป้งสาลีซึ่งมันก็อาจจะผ่านมาทางน้ำนมแม่ได้ในปริมาณน้อยๆแล้วก็ในบางรายจริงๆก็อาจจะก่อให้เกิดอาการที่เรียกว่าอาการแพ้เหล่านี้แต่จริงๆแล้วการได้รับปริมาณน้อยๆเหล่านี้เนี่ยนะคะร่วมกับการได้รับสารภูมิคุ้มกันซึ่งมาตามธรรมชาติในนมแม่เช่น ที จี เอฟ beta interleukin สิบ หรือว่า secretory ไอ จี เอ ซึ่งเรารู้จักอยู่แล้วในนมแม่เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งจะทำให้เกิด oral tolerance ได้มากกว่าที่จะเกรงกลัวเรื่องปัญหาของการแพ้ค่ะ ดังนั้นนะคะแม้ว่าเราจะสงสัยว่าเด็กมีอาการที่สงสัยโรคแพ้โปรตีนนมวัวในทารกที่กินนมแม่ เราควรจะแนะนำให้มารดานะคะให้นมแม่ต่อไปโดยให้คุณแม่เนี่ยงดนมวัวและผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนจากนมวัว แล้วก็ควรจะให้คุณแม่เนี่ยได้รับประทานอาหารทดแทนที่อยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ ซึ่งไม่มีนมวัว ทั้งในช่วงที่เป็นการงดเพื่อการวินิจฉัย และในช่วงซึ่งเป็นการงดเพื่อการรักษาเมื่อได้รับการวินิจฉัยที่แน่นอนแล้ว การที่มารดานะคะงดโปรตีนจากอาหารที่สงสัยว่าทำให้เกิดการแพ้ในลูก ไม่ว่าจะเพื่อการรักษาหรือเพื่อป้องกันโรคภูมิแพ้ก็ตามนะคะ อาจจะมีผลกระทบต่อภาวะโภชนาการของมารดาและทารก แล้วก็มีผลกระทบต่อสารอาหารในนมแม่ได้ ดังนั้นการงดอาหารกลุ่มต่างๆในคุณแม่เพื่อการวินิจฉัย จึงควรทำอย่างระมัดระวังนะคะ งดอาหารน้อยชนิดที่สุด งดในระยะเวลาที่สั้นที่สุดคือไม่เกิน สองถึงสี่ สัปดาห์ ทั้งนี้การพิจารณางดโปรตีนจากอาหารชนิดอื่นๆร่วมด้วยเป็นชนิดที่ สอง สาม สี่ ไปแล้วเนี่ยควรจะต้องพิจารณาตามความสัมพันธ์ของการเกิดอาการ กับการที่มารดาได้รับอาหารชนิดนั้นๆนะคะ แล้วในกรณีซึ่งต้องงดอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นระยะเวลานาน ก็คือเมื่อได้รับการยืนยันการวินิจฉัยแล้วเนี่ยก็จะต้องพิจารณาให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับอาหารทดแทน แล้วก็พิจารณาเสริมสารอาหารที่อาจจะมีการได้รับไม่เพียงพอทั้งในมารดาและทารก ตัวอย่างเช่น ถ้างดนมวัวก็ต้องพิจารณาเสริมแคลเซียมและวิตามินดีนะคะ ทั้งนี้การให้กำลังใจการให้ความมั่นใจแก่คุณแม่ รวมทั้งการสอนคุณแม่เกี่ยวกับการคงสภาพการมีน้ำนม เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณแม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ถึงแม้ว่าทารกจะมีภาวะการแพ้โปรตีนจากอาหารนะคะ ทางนี้ในอนาคตก็อาจจะมีการทำวิจัยเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับผลของการงดอาหารเหล่านี้ ซึ่งมีต่อภาวะโภชนาการของแม่ แล้วก็ส่วนประกอบของน้ำนมแม่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ